ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะมทร.อีสานประกาศเจตจำนงสุจริตผู้บริหารโปร่งใสตรวจสอบได้ปลอดทุจริต
สืบเนื่องจากการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ Integrity and Transparency Assessment หรือ ITA ประจำปี 2563 ของสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน ซึ่งอยู่ในประเภทสถาบันอุดมศึกษามีผลคะแนนรวมอยู่ที่ 91.29 คะแนน ซึ่งอยู่ในระดับ A ทำให้มหาวิทยาลัยครองอันดับที่ 3 ของมทรทั้ง 9 แห่ง และอยู่ในอันดับที่ 22 ของประเทศ เพื่อให้เกิดการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง มหาวิทยาลัยจึงได้ออกประกาศมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานเรื่องแสดงเจตจำนงสุจริตผู้บริหารเมื่อวันที่ 9 เมษายน 2564 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้การบริหารงานของมหาวิทยาลัยเป็นไปอย่างมีคุณธรรมและโปร่งใส สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติว่าด้วยการป้องกันปราบปรามการทุจริตระยะที่ 3 พุทธศักราช 2560 ถึง 2564 โดยมุ่งเน้นการดำเนินงานใน 4 ข้อได้แก่มุ่งเน้นความสำคัญในกระบวนการปรับสภาพสังคมในมหาวิทยาลัยให้เกิดสภาวะที่ไม่ทนต่อการทุจริต โดยการสร้างวัฒนธรรมต่อต้านการทุจริตและปลูกฝังความพอเพียงมีวินัยซื่อสัตย์สุจริตแก่ผู้บริหารอาจารย์เจ้าหน้าที่และนักศึกษาของมหาวิทยาลัยให้มีความเป็นพลเมืองที่ดีมีจิตสาธารณะจิตอาสามีความเสียสละและเสริมสร้างให้ส่วนราชการและส่วนงานภายในมีพฤติกรรมที่ไม่ยอมรับและต่อต้านการทุจริตในทุกรูปแบบ 2. มหาวิทยาลัยจะมุ่งป้องกันการทุจริตโดยการวางมาตรการเสริมในการสกัดกั้นการทุจริตเชิงนโยบายบนฐานธรรมาภิบาล 3. มหาวิทยาลัยจะมุ่งเน้นการพัฒนากลไกและกระบวนงานด้านการป้องกันการทุจริตให้มีความเข้มแข็งและมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นเพื่อลดโอกาสการทุจริตโดยอาศัยกลไกด้านกฎหมายด้านบริหารและด้านอื่นๆตลอดจนเสริมสร้างการปฏิบัติงานของผู้บริหารอาจารย์เจ้าหน้าที่ของมหาวิทยาลัยให้มีธรรมาภิบาลมากยิ่งขึ้น 4. การปรับปรุงและพัฒนากลไกและกระบวนการปราบปรามการทุจริตให้สามารถดำเนินการได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพทั้งนี้คณะผู้บริหารมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานได้พร้อมใจแสดงเจตจำนงและร่วมกันรณรงค์ต่อต้านการคอร์รัปชันด้วยการแสดงท่าสื่อสัญลักษณ์พร้อมประกาศสโลแกน มทร.อีสานโปร่งใสตรวจสอบได้ปลอดการทุจริตผ่านช่องทางประชาสัมพันธ์ต่างๆของมหาวิทยาลัย เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชน ว่ามทร.อีสานนั้นมีการดำเนินงานอย่างเป็นระบบตรวจสอบได้ และเป็นไปตามหลักธรรมาภิบาล วราพรนามบุตรงานประชาสัมพันธ์และเผยแพร่มทร.อีสาน รายงาน
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเผยยังให้คำตอบไม่ได้กรณียื้อการบินไทยกลับเป็นรัฐวิสาหกิจนายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเปิดเผยถึงผลการประชุมโหวตแผนฟื้นฟูกิจการของการบินไทยว่าการเลื่อนโหวตแผนฟื้นฟูการบินไทยเป็นเรื่องของคณะจัดทำแผนฟื้นฟูและเจ้าหนี้ที่จะหารือกันดังนั้นต้องรอผลการโหวตในวันที่ 19 พฤษภาคมนี้ส่วนกรณีการนำการบินไทยกลับเป็นรัฐวิสาหกิจจะเข้าคณะรัฐมนตรีในวันที่ 18 พฤษภาคม 2564 หรือไม่นั้นขณะนี้ยังให้คำตอบไม่ได้และขอไม่แสดงความคิดเห็นใดรายงานข่าวแจ้งว่าสำหรับประเด็นการนำการบินไทยกลับเป็นรัฐวิสาหกิจนั้นกระทรวงการคลังจะยังไม่นำเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในวันที่ 18 พฤษภาคมนี้เนื่องจากต้องรอการโหวตแผนฟื้นฟูการบินไทยก่อนหลังจากนั้นจึงนำแผนการฟื้นฟูและแผนการนำกลับเป็นรัฐวิสาหกิจรายงานให้คณะรัฐมนตรีรับทราบอีกครั้ง รับฟังข่าวครั้งต่อไปได้ในเวลา 21 น.กับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี